สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับหลินหลินอีกตามเคยนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่ไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเจ๊กับเฮียพามาเลี้ยงไก่ KFC ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่หลินได้กินนะคะ เพราะว่าที่บ้านหลินไม่มี <laughs> สแวะมาหน้าทรุดโทรมกับแก้วตาแก่หนึ่งใบ โอ้โห ตาแก่เลยนะ <laughs> เราก็จะมาโซนกดน้ำกันค่ะ เรากดอะไรวะ น้ำแข็งตรงกลางอะไม่เป็น มันตกลงมาสองสามก้อนแล้วหลินก็ตกใจ เฮ้ย เสียงอะไร หลินก็ชักมือออก วันนี้หลินกินเป๊ปซี่ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะทำไมคนเยอะ ก็เป็นพี่ๆที่ทำงานนี่แหละ เพราะว่าจะว่าไงดี ไปธุระแหละ แต่เหมือนไปเที่ยวมากกว่า <laughs> เอาแก้วน้ำของเรามาวางไว้ เราก็วางแก้วของเราเสร็จเรียบร้อย มาเอาน้ำจิ้มนะ โซนน้ำจิ้ม แล้วก็กดไม่เป็นแหละ ต้องทำยังไงอะไรยังไง ก็ให้พี่ที่ทำงานกดให้ เพราะว่าไม่เคยกินเนาะ ทำไม่เป็น บ้านนอกก็ว่าได้ พอเราได้น้ำจิ้มเป็นที่เรียบร้อย เราก็มานั่งที่โต๊ะ แล้วก็พี่ๆก็จะแบ่งมีดแบ่งอะไรนี่แหละ เราก็จับเฟรนช์ฟรายมา ก็จ้วบน้ำจิ้มมา โอ้โห กัดไปคำแรก อื้อหือ แซ่บว่าซั่น <laughs> คำที่สองเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่มันก็แซ่บจริงๆนั่นแหละ มา ชิ้นโตๆเลยฮะ นี่กินแบบผู้ดีเพิ่นว่ะ ใช้บ่วงมือลิงจิ้มกับน้ำจิ้ม แล้วก็สแวบเข้าปาก โอ้โห แซ่บแบบบ่เคยกินมาก่อน <laughs>